โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหนูน้องเอมี่นะคะ วันนี้เราจะมา แต่งตัวและ ทำผมให้น้องโมจิกันเลย ซึ่งวันนี้เราจะมาทำผมให้น้องโมจิกับค่ะใครอยากดูแล้วไปดูกันเลย มาดูกันแล้ว อันนะ มานี่คือโมจินะ ก่อนอื่นเลย ทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะมันจะมีที่คาดผมของเรานะเราจะใส่ให้น้องโมจิเลย คือใส่ยากมาก นี่ไง นี่ นี่พอได้ให้น้องแล้วนะแล้วก็ให้น้องนอนพักก่อนนะ นี่คือตุ๊กตานะคะ โอเค ให้น้องนอนพักเลยใช่ไหม เราอะก็จะมีแชมพูนะนี่แชมพูเราจะวางแชมพูไว้ก่อนนะ วางแชมพูไว้ก่อน แล้วก็จะมีน้ำนะน้ำหนึ่งน้ำกี่แก้วก็ได้ไม่รู้ว่าจะต้องใช้น้ำกี่แก้วนะ นี่แล้วก็ ใช้อะไรก็ได้แล้วแต่แต่ ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรแล้วก็ ถ้าเราไม่มี ถ้วยหรือว่า ไอ ไอ ไอที่มันเป็นแบบเนี้ย จะเอากระมังหรือไม่เอาก็ได้เอาอย่างอื่นที่มันเป็นแบบนี้ก็ได้ อืม เอาเป็นแม่หม้อแกงเล็กกับกระมังเล็กๆกันเพราะเราไม่มีอ่ะ ก็จะเป็นเชือกฟางเชือกหนึ่งนะ รู้ไหมเราได้มาจากไหน แล้วไอ้ฉีกเชือกหนาๆฉีกฉีกฉีกแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ ฉีกเป็นเส้นเล็กๆฉีกเป็นเส้นเล็กๆแล้วทำแบบนี้ มันก็จะได้ ไหม โอเคนะ ก่อนอื่นเลย เราต้องใช้ นี่เราจะใช้กะละมัง นี่กะละมัง เดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อนนะ นี้ไว้ก่อน แล้วเราก็จะใช้หนึ่งแก้วพร้อมกับกะละมังหนึ่งถ้วย แล้วก็ใบให้หมดนะ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำ สักพักหนึ่งเราไปเติมน้ำก่อน โอเคกลับมาแล้ว นี่กลับมาแล้วนะ กลับมาแล้วค่ะ เทน้ำไปอีกหนึ่งแก้วโอเคพอแล้ว นี่ เป็นน้ำนะคะ เป็นน้ำหนึ่ง น้ำใสๆนะน้ำใสสะอาด ไม่ใช่น้ำหนึ่งนะน้ำก๊อกนะคะ ใช้น้ำ ใช้น้ำดื่มน้ำก๊อกก็ได้แล้วแต่ เอ้ยใช้น้ำก๊อกก็ได้ โอเค ต่อไป ใส่อันนี้เข้าไปนะคะใส่เชือกฟางเข้าไป นี่ เชือกฟาง ใส่เชือกฟางเข้าไป นี่นะ
พูดต่อเลย
ใส่เชือกฟางเข้าไปแล้วนะคะ นี่ใส่เชือกฟางเข้าไปเลยเนาะ จะให้ดูเดี๋ยวจะให้ดู นะ โห จะเอาเชือกฟางสีอะไรก็ได้แล้วแต่เนาะ แต่ส่วนใหญ่เราจะเอาเป็นสีดีกว่า เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูนะ แล้วเราก็จะใช้อันนี้นะคะมีเชือกฟางอ่ะเราจะจะเอาเชือกฟางออกนะคะใส่ไว้อย่างนี้โอเค โอเคมาแล้วนี่ เทเลโฟนนะคะ พวกคุณจะใช้โทรศัพท์อะไรก็ได้ตั้งเวลาเนาะ นี่
มาเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะ อืมนี่ก็ได้อยู่แล้วนะ มา เราจะตั้งเวลาประมาณ เอ่มประมาณสองสามนาทีนะ อ่ะกดเลยนะกดเลย รอ ไป เวลาตอนนี้สิบวิแล้วอืม นี่ โอเคหมดเวลาแล้วเอาคืนไป โอเคนะ มา หมดเวลาแล้ว นี่หมดเวลาแล้วใช่ไหม นี่หมดเวลาแล้วมา มันหมดเวลาแล้ว ต่อไป เรา ที่มันเส้นนี้พักแล้วใช่ไหมเราเอาโมจิมาเลย มา มามา มา เราก็จะถอดออกนะ มานะ นี่ เดี๋ยวนะ ขยับไปหน่อยครับ โมจินอนอะไร นี่นะ เดี๋ยวเราจะต้องแยกส่วน ออกไปหมด เราจะแยก เดี๋ยวจะแยกทั้งสองส่วนออกไปก่อน เพราะว่าทั้งสองส่วนมันติดกันเราต้องแยก ใช้กรรไกรไม่ได้นะ ถ้าใช้กรรไกรเราจะเล่นตุ๊กตาไม่ได้ การเล่นตุ๊กตาห้ามใช้กรรไกร ผูกอีกที โอเค ได้แล้ว ผมน้องยาวมาก อีกข้างหนึ่งจะยาวหรือเปล่าเนาะ สั้นแค่นี้เอง โอเคนะเดี๋ยวเทน้ำในนี้มาก่อน นะ โอ้ แล้วว่านะมัน ไม่ได้ยาวอย่างที่คิดมาก อ่ะลองใส่อยู่นะ ใส่ดูใส่ดู นี่น่ารักอ่ะ น่ารักมาก โอเคน้ำก็ขาวเป็นที่เรียบร้อย ไม่รู้ว่าใครเคลียร์แชมพูไปแล้ว โอเค แชมพู สามารถช่วยให้น้ำขาวได้ น้ำขาวแล้วนะ น้ำมันขาวแล้ว เราจะ เอามือ ช่วยเอาฟองออก ทำไปเรื่อยๆ ทำก็จะออกเอง ถ้าฟองมันยังไม่ออกแล้วก็ ทำตรงที่ฟอง ทำ ตรงที่ฟองมันกระจายอยู่นะ นี่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือตอนนี้ เราต้องเอาใส่เข้าไป อย่าน้องยายังทำอยู่นะเข้าใจไหม อ่ะ ใส่เข้าไปแล้วเราก็ต้องยกโมจิด้วยถ้าเราไม่ยกอ่ะ แล้วก็จะทำให้น้องโมจิอาจจะเปียกได้ โอเคนี่เดี๋ยวแป๊บเดียวพอนะ แล้วเราก็จะแช่น้ำอีกทีนะ แล้วเราก็จะเอาเส้นเชือกอะ เราจะเอาเส้นเชือกแช่น้ำอีกที แช่น้ำโดยการเท เราจะต้องเทเข้าไปนิดนึง แล้วอย่างไร แล้วใช่ไหม ยังนะ โอเค ได้แล้ว โอเค ที่เหลือแล้วแค่ เอามันออกเอามัน โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย